มาอ่านพร้อมกันเป็นทำนองเสนาะทั้งต้นทางและปลายทางนะคะนักเรียนเคยอ่านทำนองเสนาะแล้วลักษณะของกลอนนิทานในเรื่องพ่อแม่รังแกฉัน คงจะไม่ยากเกินไปนะถ้านักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะนั่งตัวตรงนะนักเรียนจะได้เปล่งเสียงออกมาได้อย่างไพเราะนะคะ นั่งตัวตรงตามองที่ไหนจ๊ะ ข้อความใน จอนะคะ ตรงหรือยังคะ อ่านพร้อมกัน1 2 3ดังกว่านี้
มีประโยชน์ต่อมนุษย์ นั้นสุดแสน ปลูกไว้มากไม่ต้องว่าจะขาดแคลน
เร็วกว่านี้
ได้ทดแทนทุนที่ปลูกกำไร
ต้นตาลไม่น่าโตเลยนะคะถ้าเรียนอ่านแบบนี้อ่านใหม่นะคะทั้งต้นทางปลายทางอ่านให้ออกเสียงกระชับกว่านี้ก็คืออ่านเร็วกว่านี้ดังกว่านี้นะคะให้ไพเราะกว่านี้พร้อมกัน1 2 3เอ้ยตาลตโนด มีประโยชน์ต่อมนุษย์นั้นสุดแสน
ปลูกไว้มากไม่ต้องว่าจะขาดแคลน
ได้ทดแทนทุนที่ปลูกผูกกำไร
รุ่นบิดามารดาเอามาปลูก ฉันลูกไม่คิดเพาะเหมาะตรงไหน นั้นแต่เก็บใช้กันทุกวันไป ไม่เท่าไรตาลจะหมด ก็อดกัน
อ่านบรรทัดสุดท้ายใหม่
ไม่เท่าไร ตาลจะหมด ก็อดกัน
อ่านใหม่
ไม่เท่าไร ตาลจะหมด ก็อดกัน
ไม่เท่าไรนะคะ วรรณยุกต์อยู่ตรงไหนล่ะคะคำที่สามไม่เท่าไรตาลจะหมดก็อดกันนะ ถูกไหมคะอ่านใหม่สิคะให้ถูกต้อง
ไม่เท่าไร ตาลจะหมด ก็อดกัน
เอาใหม่
ไม่เท่าไร ตาลจะหมด
เอ๊ะ
ก็อดกัน
หรือครูลืมไปว่า พื้นภูมิภาคเรานี่เสียงเหนือแล้ว ถึงอ่านแบบไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็มีนะคะไม่เท่าไรตาลจะหมดก็อดกันไม่เท่าไรนะคะไม่ใช่ไรนะคะ เท่าไรนี่เธอไปถาม ไม่เท่าไรนะคะดูสิคะ มองดู
ไม่เท่าไร ตาลจะหมด ก็อดกัน
ดังๆ
จะรู้ล่วง จึงคิดห่วงปลูกเพิ่มเริ่มขยัน แต่ต้นตาลโตไม่ได้ใน3 วัน แก่ไม่ทันขาดประโยชน์จะโทษใคร
เอาอ่านวรรคสุดท้ายใหม่
แก้ไม่ทัน ขาดประโยชน์จะโทษใคร
ต้นตาลนะแก่ไม่ทันนะไม่ใช่แก่ไม่ทันนะคะ นักเรียนอย่าไปแถมนะคะตรงไหนที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์แล้วตรงไหนมีรูปวรรณยุกต์นักเรียนก็ไปตัดให้ขาดไป เนื้อความเป็นไงคะชัดเจนไหม ไม่ชัดเจนพักสักนิดนึงนะคะ ผู้เขียนจะกล่าวถึงต้นตาลโตนดนะว่ามีประโยชน์ต่อมนุษย์นั้นสุดแสนแสดงว่ามีประโยชน์มากไหม ปลูกไว้มากไม่ต้องหวาดจะขาดแคลนได้ทดแทนทุนที่ปลูกผูกกำไรถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานนะแต่ว่าถ้าเราปลูกไว้เนี่ยก็จะ ให้ผลดีบังเกิดผลดีแน่นอนนะได้กำไรแน่นอนรุ่นบิดามารดามาปลูกนั่นก็คือบิดามารดาปลูกไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะก็คือรุ่นลูกเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์เหมือนกับเราได้ใช้ประโยชน์อยู่ทุกวันนี้ก็ มาจากบรรพบุรุษของเราที่ปลูกมาใช่ไหมคะเพราะว่าต้นตาลเนี่ยโตไม่ได้ใน3 วันนั่นก็คือ ต้นตาลไม่ได้ใช้เวลาปลูกต้องใช้เวลาปลูกนานนะไม่ใช่ว่าปลูกได้ 2-3 วันปลูกได้1 เดือนเนี่ยจะได้รับผลเลยไม่ใช่นะ การปลูกตาลเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะให้ประโยชน์ ถ้าใช้พลางปลูกพลางระหว่างนี้ในขณะที่เรามีใช้อยู่เราก็ปลูกทดแทนต้นเก่าที่ตายไปเนี่ย จะได้มีตาลชุกทุกสมัยท่านผู้ใหญ่มีจิตช่างคิดไกลปลูกตาลให้มรดกตกถึงเรานะ มาดูใน นี่ถึงไหนแล้วคะถ้าใช้พลางปลูกพลางระหว่างนี้อ่านพร้อมกันนั่งตัวตรง ยังอ่านไม่ประทับใจเท่าที่ควรนะคะห้องส่งเดี๋ยวปลายทางจะรำคาญนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจอะไรที่เราตั้งใจผลงานออกมาย่อมดีนะคะ พร้อมกัน1 2 3
ใช้พลางปลูกพลางระหว่างนี้ จะได้มีตาลชุก ทุกสมัย
นักเรียนชายดังๆ
ท่านผู้ใหญ่มีจิตช่างคิดไกล ปลูกตาลให้มรดก ตกถึงเรา เราจึงควร คิด มีจิตบ้าง มีที่ว่างควรปลูกให้ลูกเขา ให้รุ่นหลังไว้เป็นทุนเห็นคุณเรา จึงควรเฝ้าปลูกทยอยคอยทำไป
อ่านซ้ำใหม่นะคะ
เราจึงควร
ชวนคิดมีจิตบ้าง มีที่ว่างควรปลูกให้ลูกเขา ให้รุ่นหลังไว้เป็นทุน เห็นคุณเรา จึงควรเฝ้าปลูกทยอยค่อยทำไป ต่อไปช่วงที่สองนะคะสรุปนิดนึงก่อนช่วงที่หนึ่งนะคะ ช่วงที่หนึ่งกล่าวถึง อะไรคะช่วงที่หนึ่ง กล่าวถึง ลองตอบสิคะหนูแจ่มใส ลองตอบสิคะ เห็นนั่งยิ้มถือไมค์ค่ะถือไมโครโฟนเลย ชื่ออะไรนะคะ
การติมาค่ะ
การติมาจะตอบว่าในช่วงที่หนึ่ง ผู้เขียนได้กล่าวถึง
การให้ประโยชน์ของต้นตาลค่ะ
การให้ประโยชน์ของต้นตาลเก่งมากนะคะ ต้นตาลให้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเราควรปลูกไหม เราควรปลูกเพื่อให้ใครคะ ปลูกให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์เก่งมากนะคะได้กล่าวถึงประโยชน์ของต้นตาลนะคะ เพื่อเชิญชวนให้ ท่านผู้อ่านนั้นกลับไปปลูกนักเรียนอ่านในช่วงที่หนึ่งแล้วอยากปลูกต้นตาลไหม อยากที่จะปลูกต้นตาลเอาไว้ให้ใครคะ เอาไว้ให้ใครคะ เอาไว้ให้ลูกหลานดีมากนะคะเป็นพ่อแม่เป็นคุณตาคุณยาย <laughs> ที่ดีมากนะคะ มาดูช่วงที่สองนะคะเราอยากจะปลูกแล้วเนี่ยต้นตาลนะเราจะปลูกยังไงในช่วงที่สองนี้เรามาดูวิธีปลูกนะคะการเลือกดินที่จะปลูกตาลเนี่ยจะเลือกดินอย่างไร เดี๋ยวครูจะตั้งคำถามนำนะคะว่า ดินประเภทใดนะดินลักษณะใดที่ต้นตาลนั้นจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าปกตินะคะ ในช่วงที่สองอ่านพร้อมกัน1 2 3 นักเรียนมาดูเนื้อหารายละเอียดของกลอนบทนี้นะคะเมื่อเราเห็นประโยชน์ของต้นตาลโตนดแล้วเราอยากจะปลูกตาลโตนดนะผู้เขียนได้กล่าวถึงการเลือกดินที่จะปลูกนะคะ เลือกยากไหมการเลือกที่ก็คือเลือกที่ปลูกยากไหมคะ ไม่ยากนะดินประเภทใดก็สามารถที่จะปลูกตาลได้แม้แต่ดินเหนียวนะในที่ลุ่มก็ยังสามารถ ปลูกได้แต่ขอให้ มีทางระบายน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าทางที่ดีเนี่ยควรที่จะปลูกในวรรคที่สี่ปลูกที่ไหนคะจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ ปลูกที่ไหนคะ กิติกาตอบสิคะ ตอบ ตามคันนาเพราะอะไรคะถึงปลูกตามคันนา
เพราะจะไม่เปลืองเนื้อที่ค่ะ
ไม่เปลืองเนื้อที่นะคะถูกต้องไหมคะ ที่บ้านของเรียนมีที่นาไหม อาจจะไม่มีที่นาแล้วเรียนจะเลือกปลูกที่ไหนคะ ปลูกใกล้บ้านได้ไหม ต้นตาลต้องเลือกที่ปลูกที่ไกลบ้านหน่อยนักเรียนเพราะอะไรคะ เพราะลำต้น <laughs> เพราะลำอะไรนะคะเพื่อนเขาตอบว่าไงนะเมื่อกี้ อ๋อกลัวฟ้าผ่ามีส่วนไหมถ้าว่าต้นตาลนั้นสูงมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดฟ้าผ่าได้นะในช่วงฤดูฝนหน้าฝนนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าต้นตาลเนี่ยโบราณเราถือว่าไม่ควรปลูกใกล้บ้านเพราะอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างถ้าเกิดว่าเกิดลมพายุมาต้นตาลมีน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะมีขนาดใหญ่ก็อาจจะล้มทับบ้านนะอาจจะเกิดอันตรายนะ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าปลูกใกล้บ้านเนี่ยก็ถือว่าเปลืองเนื้อที่นะคะเปลืองเนื้อที่ถ้าไปปลูกตามคันนาเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะปลูกได้โดยไม่เปลืองเนื้อที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะลองปลูกเนี่ยก็ไปปลูกให้ห่างๆบ้านหน่อยนะดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดินที่ลุ่มที่ดอนหรือว่าดินเหนียวขอให้มีทางระบายน้ำต้นตาลก็สามารถที่จะปลูกได้นะคะ ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ มาอ่านพร้อมกันนะคะตั้งใจอ่านนะคะ1 2 3
ที่ดอนดินร่วนก็ควรปลูก
เร็วกว่านี้
หากจะปลูกใจผลิต คิดขยัน ปีแรกแรกรีบมุ่งบำรุงกัน ปีหลังนั้นต้นจะงามไปตามกาล
ผู้เขียนกล่าวไว้ว่าที่ดินเหนียวเนี่ยที่ลุ่มดินเหนียวก็ปลูกได้ที่ดอนดินร่วนก็ควรปลูกนะ ผู้เขียนบอกว่าในปีแรกต้องดูแลไหมคะต้นตาลเนี่ย ในปีแรกต้องรีบมุ่งบำรุงกันก็หมายถึงว่าเราต้องดูแลหน่อยในช่วงปีแรกๆนะคะแต่ถ้าปีหลังปีที่สองนะหลังจากปีแรกถัดไปเนี่ยปีที่สองต่อไปเนี่ยต้นตาลจะงามเองตามธรรมชาตินะคะปีหลังนั้นต้นจะงามไปตามกาลนะนักเรียนตีความจากคำศัพท์ที่ปรากฏในเรื่องให้สัมพันธ์กับเนื้อหาของเรื่องด้วยนะคะ ปีหลังนั้นต้นจะงามไปตามกาลนะคะอ่านพร้อมกัน1 2 3
อันที่ดินบนทรายตามชายฝั่ง น้ำกร่อยยังปรากฏ ว่ารสหวาน ยิ่งโตเร็วใช้สอยไม่ค่อยนาน ทำน้ำตาลเลิศล้วนควรจะลอง
คำถามนี้นักเรียนคงตอบได้ทุกคนนะคะดินประเภทใดคะที่ต้นตาลนั้นเจริญเติบโต เร็วกว่าปกติแล้วก็ให้รสชาติดี ดิน ปนทรายชายฝั่งทะเลนะคะ แม้จะเป็นน้ำกร่อยก็ยังปรากฏว่ารสหวานใช่ไหมคะยิ่งโตเร็วใช้สอยไม่คอยนานทำน้ำตาลเลิศล้วนควรจะลองนะคะถ้าครูออกข้อสอบถามมานักเรียนต้องตอบให้ได้เพราะฉะนั้นในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหมาะไหมคะที่จะปลูกตาลโตนด เหมาะนะคะก็ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยก็เหมาะที่จะปลูกตาลโตนดทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดินปนทรายชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะได้ผลดีเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงที่สองนั้นผู้เขียนได้กล่าวถึงดินใช่ไหมคะดินที่ปลูกตาลนักเรียนทราบแล้วว่าปลูกได้ในดินทุกชนิดทุกประเภทนะคะและตาลจะเจริญเติบโตได้ดีในดินปนทรายชายฝั่งทะเลนะคะ